ค่ะพี่ๆ ใครรอหัวเกียร์สั้นอยู่นะคะ ของเข้าแล้วจ้า วันนี้ สดสดร้อนร้อนๆ นี่ งานหัวเกียร์สั้นค่ะ ลูกค้าขานี่สามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะ ยกเว้นNew Shape กับออโต้ที่มีปุ่มนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะรถไถรถ10ล้อนะคะ สามารถใส่ได้นะ รถไถสามารถใส่ได้ซื้อไปหลาย ๆ อันนะคะสำหรับงานรถไถนะ นี่เลยค่ะ ลูกค้างานทรงสั้นสวย ๆ แบบนี้นะคะ พี่ๆ ใครสนใจกดเลยนะคะ ที่ตะกร้าราคาเพียงแค่ 92 บาทเท่านั้นเองนะ สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะคะ แถมหัวเกลียว 3 ขนาดไปให้ด้วยนะคะ งานน็อตสวยๆ แบบนี้เลยนะ งานไดแท้สวยๆ นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปแล้วไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ บอกเลยว่างานสวยแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ลูกค้าได้เป็นงานแพ็กเกจกล่องไปแบบนี้เลยนะคะ งานสวยๆ เท่ๆ แบบนี้ใครยังไม่มีรีบกดสั่งซื้อได้เลยนะ จะเอาไปใส่รถไถก็ได้นะคะ รถเข็นฟางใส่ได้หมดเลยนะ ใครสนใจใครอยากได้นะคะ จิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือเลย สต็อกเยอะสต็อกแน่นแบบนี้สนใจรีบกดสั่งซื้อมาได้เลยจ้า